สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรือใบนะคะ พบกันในห้องของ Tarot Therapy ค่ะ หัวข้อที่ทิปจะเอามาเล่น pick a card ในวันนี้นะคะ ได้แรงบันดาลใจมาจากลูกดวงหลายๆคนนะคะ ส่วนใหญ่ค่ะ คนคนที่มาดู คำถามที่จะชอบถามเกี่ยวกับเรื่องการงานนะคะ ก็จะเห็นว่า สายตาของ เพื่อนร่วมงานหัวหน้ามองเขาหรือว่ารู้สึกเขาว่าแบบ ว่าเขามองหรือเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ เขา พึงพอใจหรือมีความขัดแย้งใดๆที่มันเกิดขึ้นไหม ที่ก็เลยมองนึกไปถึงว่าในทุกการกระทำของเรานะคะ ไม่ว่าจะเรื่องการงานเรื่องใดๆก็ตามนะคะ คำพูดของคำวิพากษ์วิจารณ์นะคะ มันมีผลต่อความรู้สึกและมีผลต่อแรงกระตุ้นที่จะทำให้เราทำบางสิ่งบางอย่างมากเหมือนกันนะคะ อันนี้มันเป็นส่วนหนึ่งของ ความรู้สึกที่คนเราจะมีความรู้สึกกลัวคำวิพากษ์วิจารณ์นะคะ ตัวทิพย์เองก็ยัง สัมผัสได้ถึงความรู้สึกแบบนั้นเหมือนกันนะคะ หัวข้อในวันนี้นะคะ ก็เลยจะพูดไปถึง สายตาหรือมุมมองคำวิพากษ์วิจารณ์นะคะ ของเพื่อนร่วมงานที่มีต่อเรา กับหัวข้อ pick a card ที่ว่า ในสายตาของเพื่อนร่วมงานค่ะ ทิปก็มีหน้าไพ่ให้เลือกทั้งหมด สาม ภาพเช่นเคยนะคะ ให้ทุกคนตั้งสมาธินะคะ และนี่เป็นการอ่านอ่านไพ่โดยรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างหรือว่าไม่ตรงบ้างนะคะ แต่ให้ทุกคน สนุกแล้วก็ได้ประโยชน์จากการอ่านไพ่ในครั้งนี้นะคะ ตั้งสมาธินะคะ แล้วก็ไปเลือกภาพหน้าไพ่ที่รู้สึกดึงดูดมากที่สุดได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่เลือกหน้าไพ่ใบที่หนึ่งนะคะ กับหัวข้อ pick a card ในสายตาของเพื่อนร่วมงานนะคะ ก่อนอื่นทิปขอดูพลังงานของคุณเกี่ยวกับ เรื่องการงานของคุณในช่วงนี้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะ พบเจอกับอะไรบ้างคะในช่วงนี้เรื่องการงาน Page of Cups Ten of Pentacles โอ้ The Empress คิดว่าการงานในช่วงนี้ของคุณเป็นไปได้ดีมากๆนะคะ ไม่ว่าจะได้รับโปรเจกต์ใหม่หรือโปรเจกต์ที่มีอยู่นะคะ คุณก็สามารถที่จะดำเนินงานให้เสร็จสิ้นนะคะ ด้วยความเรียบร้อย ประสบความสำเร็จในการทำงานจริงๆ แล้วตัวคุณเองคุณก็รู้สึกเติมเต็มนะคะ ได้ทำอะไรที่คุณมั่นใจ คุณมีความรู้นะคะ คุณทำมันได้เต็มที่ เต็มมากเกิน มาตรฐานที่มีอยู่ คุณทำได้เกินมาตรฐานที่มันมี แล้วก็คุณมีไอเดียใหม่ๆที่มาช่วย support การงานของคุณนะคะ ได้ดี รวมอีกทั้งคุณก็สามารถที่จะ เชื่อมโยงการทำงานเป็นทีมได้ดีนะคะ เพื่อนร่วมงานของคุณนะคะ หัวหน้าเจ้านายก็พึงพอใจในการปฏิบัติงานของคุณเป็นอย่างดี ช่วงนี้คุณก็เลยรู้สึกเป็น จี เอ็ม Head คือความ มั่นใจนะคะ ความเติมเต็มอิ่ม ความภูมิใจกับสิ่งที่ได้ทำที่ประสบความสำเร็จอยู่ตรงนี้นะคะ ทิพย์คิดว่าเป็นสถานการณ์พลังงานที่มันดีมากนะคะ แล้วทีนี้ต่อไปตามหัวข้อของเราค่ะ แล้วในสายตาของเพื่อนร่วมงานมองคุณเป็นยังไงบ้าง อันดับแรกนะคะ ดูที่ เป็นหัวหน้าหรือเจ้านายนะคะ เขามองคุณยังไงบ้างคะ Six of Cup Page of Wands แล้วก็ Four of Wands ทิพย์คิดว่าภาพหน้าไพ่คือสอดคล้องกันกับ พลังงานของคุณในช่วงนี้เลยนะคะ เห็นว่าหัวหน้าเจ้านายนะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่ทำงานได้ดีนะคะ มีหลักการมีเหตุผลและมีความมั่นคงในการทำงานมีแบบแผนที่ดีนะคะ เขาก็ยังมองคุณเป็นเด็กนะคะ อีกส่วนหนึ่งมองคุณเป็นเด็ก แต่มองว่าคุณเป็นเด็กที่มีความสามารถ เป็นเด็กที่เปิดรับนะคะ เป็นน้ำที่ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา เขารู้สึกว่าคุณเขาพึงพอใจนะคะ เพราะคุณจะชอบมีไอเดีย มีความคิดอะไรใหม่ๆที่มันแตกแตกต่าง แต่มันสามารถที่จะมาตอบโจทย์แก้ปัญหากับ สิ่งเดิมๆที่หัวหน้าเจ้านายเขาเคยพบเจอ เขาก็เลยรู้สึกว่าเออเขาพึงพอใจในตัวคุณนะคะ บางทีเขาอาจจะมองเห็นว่าลักษณะของคุณ การทำงานของคุณในช่วงนี้เขาทำให้เขาย้อนนึกถึงเขาใน อดีตนะคะ ว่าเขาก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจแบบนี้แหละ ก็เลยรู้สึกว่าพึงพอใจแล้วก็สนุกที่ได้ร่วมงานกับคุณนะคะ แล้วก็คิดว่าคุณน่าจะมีการเติบโตที่ดี มีการพัฒนาที่ดี แล้วก็พร้อมที่จะสนับสนุนส่งเสริมคุณนะคะ ในภายภาคหน้าด้วยนะ ทิพย์คิดว่าเป็นความรู้สึกที่ดีๆที่มอบให้นะคะ เขาเปิดโล่งนะคะ เปิดโอกาสนะคะ ให้คุณได้ทำสิ่งต่างๆ เพราะเขาเข้าใจอะค่ะว่าคุณเป็นคนที่เรียนรู้และมีความมุ่งมั่นตั้งใจในการทำสิ่งต่างๆได้ดีค่ะ ต่อไปในสายตาของ ลูกน้องหรือเพื่อนร่วมงานนะคะ ของคุณเขามองคุณเป็นยังไงบ้างคะ Justice Two of Swords แล้วก็ Ten of Coins เขามองคุณว่าคุณเป็นคนที่มีหลักการมีเหตุผลนะคะ แล้วก็มีความ ชัดเจน ถ้าก่อนหน้านี้เขามีปัญหาหรือความสับสนใดๆในเรื่องของการทำงานนะคะ เมื่อได้ไปสอบถามคุณหรือคุณไกด์นะคะ หรือคุณมอบหมายงานให้นะคะ ทุกๆงานมันก็จะ เห็นความชัดเจน เข้าใจขอบเขตชัดเจนนะคะ ว่าเขาควรทำอะไรไม่ควรทำอะไร แล้วก็มี คุณน่าจะวางระบบงานที่มันเป็นระบบที่มันดีมาก มีช่วงระยะเวลาที่กำหนดว่าจะส่งมอบหมายงานตอนไหนนะคะ ทำให้งานมันสำเร็จตามกระบวนการไปได้ด้วยดี ถ้าก่อนหน้านี้เขายังมึนๆงงๆว่าจะไปไหน พวกนี้มันก็ทำให้เขามีความชัดเจน เข้าใจมีความชัดเจนมากขึ้น เวลาคุณพูดคุณสั่งงานคุณหนักแน่นมั่นคง แล้วเขาก็ เชื่อใจได้ว่าคุณเป็นผู้นำที่ดี คุณเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดี แล้วก็เชื่อใจว่าไม่ว่าคุณจะจับโปรเจกต์ไหน ร่วมกันทำงานเป็นทีมแบบไหน งานมันจะสำเร็จได้ดีในทุกๆครั้งนะคะ ถึงงานนั้นมันจะเป็นงานที่แปลกใหม่ ไม่มีความชัดเจน ไม่มี แนวทางที่เคยทำมาก่อน แต่คุณก็สามารถที่จะนำผู้คนนะคะ นำทีมให้ไปประสบความสำเร็จได้ในทุกๆครั้งนะคะ พี่คิดว่าเขาเขามองคุณในรูปแบบที่ดีมากนะคะ มองคุณในรูปแบบที่เป็น แบบอย่างนะคะ ที่เขาก็อยากจะพัฒนาตัวเองนะคะ เพื่อ ให้การทำงานของเขาอะประสบความสำเร็จได้ดีเหมือนกันกับคุณนะคะ พี่คิดว่า คุณเป็นคนที่น่าชื่นชมมากๆ อย่างแรกเลยคือคุณเป็นคนที่ชัดเจนนะคะ ไม่ได้เอาความรู้สึกเข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องของการทำงานมากเท่าไหร่นะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีการวางแผนที่ชัดเจนตรงไปตรงมา ไม่ซับซ้อนนะคะ สามารถสื่อสารกับคนในทีมได้ดี ก็เลยทำให้ทุกๆงานที่คุณทำอยู่มันประสบความสำเร็จนะคะ แล้วมันลงตัวมัน มันทันกับเวลา แล้วก็คุณภาพของงานนะออกมาดีมากๆเลยนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะที่รับชมรับฟังมาถึงตอนนี้นะคะ เดี๋ยวไว้มาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ที่เลือกหน้าไพ่ใบที่สองใบนี้นะคะ ตามหัวข้อ pick a card ในสายตาของเพื่อนร่วมงานค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ที่ขอดูพลังงานของคุณก่อนนะคะว่า พลังงานของคุณเกี่ยวกับ เรื่องการงานของคุณช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะ พบเจอสถานการณ์อะไรบ้างนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการงานคะในช่วงนี้ The Chariot The High Priestess Queen of Wands นะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณอยากจะพัฒนาและเติบโตในเรื่องของการงานเพิ่มขึ้นนะคะ มันมีความท้าทายหลายๆอย่างที่เข้ามานะคะ สิ่งนี้คุณต้องใช้ความรู้ใช้ประสบการณ์ที่คุณมีอยู่นะคะ เพื่อที่จะให้ผ่านพ้นสถานการณ์ไปได้ แต่ในใจลึกๆนะคะ คุณมองเห็นถึง การมีโอกาสที่เติบโตมากขึ้น การที่จะก้าวไปสู่บทบาทใหม่ที่มันเข้มแข็งและมั่นคงที่ท้าทายความสามารถคุณมากขึ้น และตัวคุณเองนะคะก็เห็นถึงการเรียนรู้การพัฒนาตัวเองนะคะ การเข้าคอร์สเรียน การฝึกทักษะต่างๆ เพื่อมาสนับสนุนงานของคุณอยู่นะคะ ถึงแม้ว่า จะต้องมีหลายอย่างที่ต้องควบคุมนะคะ คุณก็สามารถที่จะนิ่งแล้วก็ใช้องค์ความรู้ใช้ประสบการณ์ การคิดวิเคราะห์ของคุณนะคะ เข้ามาตอบโจทย์มาแก้มาแก้ปัญหาสิ่งที่คุณพบเจอได้เป็นอย่างดี ถึงแม้จะเหนื่อยบ้างในบางครั้ง ไปจนถึงเหนื่อยมากๆเลยก็ได้นะคะ ในเรื่องของงานนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณได้โฟกัสกับเรื่องของงานมากๆนะคะ ต้องเข้มแข็งนะคะ ใช้เวลาให้กับการทำงานให้มันมีคุณภาพเพิ่มขึ้นนะคะ ในช่วงเวลานี้รวมไปถึง มีการแข่งขันที่สูงมากๆนะคะ ในเรื่องของตัวงานนี้เองนะคะ ต่อไปค่ะ เรามาดูว่า แล้วในสายตาของ ทีมของเพื่อนร่วมงานของคุณเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวมาดูในสายตาของ หัวหน้าหรือเจ้านายของคุณกันก่อนนะคะ ว่าเขามอง คุณในรูปแบบไหนรู้สึกยังไงนะคะ Queen of Swords Queen of Cups แล้วก็ Page of Cups ณ เวลาช่วงนี้นะคะ <laughs> ในสายตาของหัวหน้า เขาจับจ้อง คุณมาก อยู่เหมือนกันนะคะ สิ่งที่ว่าจับจ้องนี้ไม่ใช่เพื่อจับผิดเพียงอย่างเดียวนะคะ คุณเขาก็ดู ศักยภาพของคุณการทำงานของคุณมันไปเตะตาของหัวหน้าเหมือนกันนะคะว่า ถึงแม้ด้วยช่วงอายุหรือประสบการณ์ของคุณจะยังน้อยอยู่นะคะแต่เขาก็เห็นมุมมองว่าคุณมีความตั้งใจในการทำงานนะคะมี ความมุ่งมั่นมีทิศทางที่ดีที่จะพัฒนาและเติบโตได้ดีนะคะแต่ว่าในบางเรื่องเขาก็คอยคอยไกด์นะคะคอยแนะนำคุณนะคะว่า มันควรจะไปในทิศทางไหนนะคะก็จะคอยบอกคอยเตือนคอย ให้คำแนะนำสนับสนุนคุณอยู่เรื่อยๆนะคะถ้าคุณตั้งใจฟังดีๆหรือเปิดใจในการฟังดีๆนะคะบางครั้งเขาจะดูดุๆนะคะดูโหดๆนิดนึงแต่ทั้งหมดคือความตั้งใจที่เขาจะหล่อหลอมนะคะให้คุณได้มีประสบการณ์ความสามารถที่ดีในบางครั้งถ้าคุณดูดีๆนะคะคุณจะเห็นว่าเขาจะสอนงานคุณแบบไกลๆในนั้นด้วยนะคะในลึกๆแล้วถึงเขาจะเป็นคนที่ดุคนที่เข้มงวดก็ตามนะคะแต่เขาก็ รู้สึกดีนะคะที่ได้ร่วมงานกับคุณรู้สึกถึงการ เป็นเด็กในในทิศทางที่คุณจะเติบโตได้นะคะคุณจะเป็นผู้นำหรือเป็นหัวหน้าที่ดีได้ในอนาคตหรือจะเป็น องค์ประกอบหนึ่งขององค์กรที่ทำให้องค์กรนะมีการเติบโตและพัฒนาไปในทิศทางที่ดีได้นะคะเขาก็ถือว่า พึงพอใจในการทำงานของคุณนะคะแล้วก็ช่วงนี้ก็มีการจับจ้อง อยู่มากพอสมควรนะคะว่าคุณจะดำเนินงานหรือแก้ปัญหาต่างๆไปได้ยังไงนะคะก็ เป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องแสดงศักยภาพก็ว่าได้นะคะ ต่อไปแล้วเพื่อนร่วมงานของคุณล่ะคะ เพื่อนร่วมงานหรือ ลูกน้องของคุณนะคะมองคุณยังไงนะคะหรือรู้สึกหรือมีความคิดยังไงกับ การได้ร่วมงานกับคุณนะคะ The Hangman Five of Coins แล้วก็ The Fountain นะคะส่วนความสัมพันธ์กับคุณกับเพื่อนร่วมงานหรือลูกน้องของคุณนั้นนะคะก็มีหลายมุมมองนะคะที่คุณกับเขาอ่ะมอง ในทิศทางที่มันแตกต่างกันนะคะคุณอาจจะมีไอเดียหรือมีแนวทางอะไรที่จะบุกจะลุยไปข้างหน้าแต่ว่าทีมของคุณทั้งหมดอ่ะเขาอาจจะยังไม่พร้อม ไม่เห็นด้วยหรือยังไม่ได้ มีศักยภาพที่จะเดินไปพร้อมๆกับคุณนะคะในหลายๆครั้งเขาก็รู้สึก กดดันเป็นกังวลกับ กับแผนงานกับการได้ร่วมงานกับคุณหรือในบางครั้งการสื่อสารระหว่างคุณกับเขาอ่ะมันยัง ไม่มีความชัดเจนขนาดนั้นเขาก็เลยมีความสงสัยหรือว่า งงกับแผนงานของคุณในบางครั้งนะคะทำให้ มีทั้งคนที่ก็เฉยๆกับคุณ บางคนก็รู้สึก เครียดหรือกังวลหรือรู้สึกไม่ค่อย enjoy กับการได้ร่วมงานกับคุณสักเท่าไหร่นะคะ แต่ที่คิดว่ามันก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาขนาดนั้นนะคะ ถ้าหากว่ามีการสื่อสารที่มันชัดเจนมากขึ้นอะไรพวกนี้ก็อาจจะทำให้ ความสัมพันธ์หรือสายตาที่เพื่อนร่วมงานหรือลูกน้องของคุณปรับเปลี่ยนมุมมองกับคุณมากขึ้นก็ได้ หรือว่าอีกส่วนหนึ่งคุณอาจจะเป็นคนที่ โฟกัสในเรื่องของงานโดยเฉพาะนะคะ การเข้าสังคมหรือการมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานก็อาจจะน้อย เป็นคนนิ่งๆ เป็นคนที่ introvert ทำให้เขาไม่กล้าที่จะเข้ามาในพื้นที่ของคุณหรือทำความรู้จักนอกเหนือจากการทำงานนะคะ ก็เลยทำให้การสื่อสารมันมันยากที่จะ connect กัน นะคะ เดี๋ยวมาให้ไพ่ช่วยแนะนำนิดนึงว่า แล้วอย่างนั้นคุณจะ ทำยังไงนะคะ เพื่อให้การทำงานของคุณกับเพื่อนร่วมงานทั้งหัวหน้าเจ้านาย แล้วก็ ลูกน้องของคุณนะมันเป็นไปด้วยดีทำให้งานมันมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ Strength Two of Wands แล้วก็ Ace of Cups นะคะ ที่คิดว่ามันสอดคล้องกับมุมมองเมื่อกี้นะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการวางแผนนะคะ แผนของคุณนะคะจะช่วยทำให้คุณกระจายงานหรือการสื่อสารระหว่างผู้คนเพื่อนร่วมงานของคุณนะมันมีความชัดเจนแล้วมีแบบแผนที่ทุกคนมองด้วยกันเข้าใจในมุมมองเดียวกันได้นะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ คุณก็ ลอง สื่อสารกันหรือพูดคุยกันนอกเหนือในเรื่องของงานบ้างนะคะ ลองพูดคุยสารทุกข์สุขดิบใส่ใจในเรื่องอื่นๆของกันและกันบ้างนะคะ อย่างเงี้ยมันก็จะทำให้ความสัมพันธ์หรือการพูดคุยมัน มันสามารถที่จะ เข้าใจกันได้มากขึ้น หรือมีความ ที่เป็นกำแพงกั้นนะมันลดลงได้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าในลักษณะของการที่คุณต้องเป็นหัวหน้าหรือการสั่งการเนี่ย คุณต้องมีความชัดเจนนะคะ แล้วก็เป็นผู้นำที่มีความกล้าหาญนะคะ กล้าหาญที่จะตัดสินใจ กล้าหาญที่จะสั่งงาน กล้าหาญที่จะ ยอมรับผิดรับถูกที่มันเกิดขึ้นในทุกๆสถานการณ์ที่ได้ตัดสินใจไปแล้วนะคะ การที่คิดว่าสำหรับคุณแล้วนะคะ การพูดคุยการสื่อสารกันมากขึ้น การสื่อสารกันแบบชัดเจนนะคะ การมีแผนมีอะไรที่มันชัดเจนนะมันจะทำให้ ความสัมพันธ์ระหว่างหัวหน้าระหว่างลูกน้องหรือระหว่างเพื่อนร่วมงานของคุณนะมันดีขึ้นได้นะคะ วันนี้ทิพย์ก็ต้องขอขอบคุณนะคะที่รับชมรับฟังเดี๋ยวไว้มาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่เลือกหน้าไพ่ใบที่สามนะคะ ใบนี้ กับหัวข้อ pick a card ในสายตาของเพื่อนร่วมงาน แอบดูโพยนิดนึงนะคะ โอเค ในสายตากับเพื่อนร่วมงาน ก่อนอื่นที่ขอดูพลังงานของคุณนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการงานในช่วงนี้ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ พบเจอกับเหตุการณ์สถานการณ์ยังไงบ้างนะคะ Ace of Wands Queen of Swords ก็ Queen of Swords ค่ะ ทิพย์คิดว่าคุณน่าจะได้รับมอบหมาย หรือได้รับคำสั่ง ที่ไม่ได้ทันตั้งตัวมาก่อนนะคะ ว่าจะได้รับมอบให้ทำหน้าที่นี้นะคะ ตัวคุณเองนะคะ หลังจากที่ได้รับคำสั่งได้รับมอบหมายงานนะคะ ได้ รับโอกาสในเรื่องของงานจากหัวหน้าเจ้านายนะคะ คุณก็ เป็นจิกดาบไปเลยนะคะ ในตอนแรก เพราะคุณคิดว่าคุณไม่ได้ถนัดนะคะ หรือไม่ได้มีความเชี่ยวชาญ หรือว่าไม่ได้มีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ คุณมีความเครียด ความกังวลกับการเปลี่ยนแปลงที่มันจะเกิดขึ้นมากพอสมควรนะคะ แค่คำสั่งออกมาแค่นี้มันก็ทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจนะคะ รู้สึก หนัก รู้สึกเหนื่อยกับ การทำงานที่จะเกิดขึ้นในภายภาคหน้า อันนี้แค่จากคำสั่งหรือการได้รับมอบหมายงานเท่านั้นนะคะ ที่มันที่จะได้รับแจ้งนะคะ หรือได้รับมอบหมายให้มานะคะ มันก็ทำให้คุณหมดกำลังใจหมด passion นะคะ หรือในหลายๆคนก็รู้สึก burnout กับการทำงานนี้ นะคะ เพราะรู้สึกว่ามัน มันจะต้องสื่อสารกับผู้คนที่มาก มันจะต้องการ สร้างการรวมทีมกับผู้คนที่มากนะคะ เป็นหรือว่าเป็นอะไรต่างๆที่คุณไม่ไม่คุ้นชินกับมันนะคะ มันเลยทำให้คุณมีความเครียด ความกังวล ความหนักใจนะคะ กับ โอกาสนี้ที่จะได้รับนะคะ ไม่แน่ใจว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นกับคุณในช่วงนี้หรือเปล่า แต่เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ถ้าเกิดสถานการณ์เกี่ยวกับพวกนี้เกิดขึ้นกับคุณนะคะ แล้วในสายตาของหัวหน้าเจ้านายของคุณน่ะ เขามองหรือเขา รู้สึกยังไงกับคุณนะคะ กับพลังงานกับปฏิกิริยาของคุณที่เกิดขึ้นณเวลานี้นะคะ ในเรื่องของงาน Six of Coins ค่ะ Death แล้วก็ Five of Wands ค่ะ อืม ที่ไม่แน่ใจนะคะว่าโอกาสนี้ที่คุณได้รับมันมีอะไรที่มันปิดซ่อนหรือมันมีความขัดแย้งหรือมีความซ่อนเร้นอะไรอยู่ในนั้นไหมนะคะ แต่ในนี้ขึ้นมาบอกว่าหัวหน้าเจ้านายอะตั้งใจที่จะมอบโอกาสนี้ให้คุณนะคะ แล้วก็ อืม จะพูดไปว่า คุณถูกกลั่นแกล้งนี่มันก็ไม่แน่ใจนะคะว่ามันใช่ไหม แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลโอกาสนี้นะคะ มันเกิดขึ้นจากความขัดแย้ง ความ ไม่เข้าใจอะไรบางอย่างของหัวหน้าเจ้านายระหว่างคุณกับหัวหน้ากับเจ้านายอะค่ะ มัน มันมีความคิดเห็นที่มันขัดแย้งกันอยู่นะคะ เขาก็เลยปล่อยให้คุณได้รับโอกาสนี้ ให้คุณได้ไปเผชิญกับประสบการณ์หรือเหตุการณ์ในการทำงานในครั้งนี้ เพื่อที่จะมองดูคุณต่อไปอะค่ะ ว่าคุณจะจัดการกับปัญหา ที่มันเกิดขึ้นตรงนี้ หรือจัดการกับสิ่งที่มันแปลกใหม่กับสิ่งที่คุณไม่มีประสบการณ์ได้ยังไงนะคะ หรือถ้ามองอีกอย่างหนึ่งเขาก็อาจจะทดสอบคุณก็ได้ หัวหน้าอาจจะทดสอบคุณนะคะ ว่าคุณจะมีความยืดหยุ่นหรือจัดการกับอะไรต่างๆได้มากน้อยขนาดไหนนะ มาดูในมุมมองของ เพื่อนร่วมงานหรือว่า ลูกน้องของคุณนะคะ เขามองหรือเขารู้สึกยังไงกับคุณคะ Strength Two of Cups แล้วก็ Ace of Cups นะคะ ในนี้ที่ทิปเห็นก็คือ เขาก็มองนะคะว่าคุณเป็นคนที่เข้มงวดนะคะ มีทิศทางเป็นของตัวเอง แต่ว่าโดยรวมแล้วก็คือสามารถที่จะร่วมงานทำงานร่วมกันได้ แต่ในบางทีบางครั้งนะคะ เขาก็ไม่ได้เข้าใจในสิ่งที่คุณสื่อสารคุณ บอกออกไป มันมีความไม่ชัดเจนหรืออะไรในตรงนั้นนะคะ แล้วก็ในหน้าไพ่ก็บ่งบอกว่าเขาก็ไม่ได้มีความ หนักแน่นที่จะเดินไปพร้อมๆกับคุณในทุกๆครั้ง เพราะฉะนั้นสิ่งอื่นนะคะ ที่คุณจะต้องมีในตัวเองก็คือมีความกล้าหาญ มีจุดยืนของตัวเอง มีความหนักแน่นนะคะ สร้างพื้นฐานของตัวเองให้แน่นนะคะ ไม่ควรที่จะยึดติดว่าคนนู้นคนนี้จะ support และอยู่เคียงข้างคุณตลอดนะคะ ก็คือ สร้างฐานตัวเองให้มันมั่นคง ทำสิ่งที่มันถูกต้องไว้ก่อน สิ่งนี้จะเป็น เกราะป้องกันให้กับคุณในทุกๆสถานการณ์ได้นะคะ เพราะในหน้าไพ่ตรงนี้ก็เหมือนกับว่าลูกน้องหรือเพื่อนร่วมงานของคุณเองนะคะ เมื่อสภาวะที่เขาพบเจอเนี่ย เขาต้องเอาต่างคนต่างเอาตัวรอด ต่างที่จะเดินหน้าต่อไปในทิศทางที่ทำให้แต่ละคนนะมันมีความมั่นคงหรือว่า support ความมั่นคงกับเขาก่อนนะคะ เพราะฉะนั้น เมื่อถึงวิกฤตจริงๆ ก็ ต่างคนต่างที่จะต้องพยุงตัวเองให้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นคุณไม่ควรที่จะยึดติดนะคะกับใครคนใดคนหนึ่งเป็นพิเศษ แต่ว่าก็มอบความรักหรือความหวังดีให้กันและกันเสมอนั่นแหละค่ะ แต่ก่อนอื่นคุณก็ต้องมีความมั่นคงในตัวเองนะคะ ทำตัวเองให้ดีให้มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของงานให้มากที่สุดก่อนนะคะ ต่อไปค่ะ เรามาดูคำแนะนำนะคะ ว่าทำยังไงที่จะทำให้งานของคุณน่ะมันประสบความสำเร็จเมื่อมีการร่วมงานกับหัวหน้าเจ้านายลูกน้องนะคะ การทำงานเป็นทีมทำยังไงเพื่อที่จะทำให้งานของคุณมันประสบความสำเร็จ แล้วก็มีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นนะคะ The Hermit ค่ะ The Magician แล้วก็ Ace of Swords ค่ะ สิ่งที่จะช่วยทำให้ตัวงานของคุณนะคะ ให้การทำงานร่วมกันระหว่างหัวหน้านะคะ เพื่อนร่วมงานแล้วก็ลูกน้องของคุณประสบความสำเร็จ ก็คือคุณต้องมีการพัฒนาตัวเองนะคะ การเรียนรู้นะคะ ในสิ่งที่มา support นะคะ การทำงานของคุณให้มันมีศักยภาพเพิ่มมากขึ้นนะคะ การวิเคราะห์แยกแยะสิ่งต่างๆนะคะ จะทำให้การทำงานของคุณนะมันเติบโต แล้วก็การร่วมงานกับคนอื่นๆนะมันมีความชัดเจน ทำให้การสั่งงานการสื่อสารงานระหว่างกันนะมันง่ายขึ้นนะคะ มีประสิทธิภาพประสิทธิผลมากขึ้นนะคะ จุดนี้จะช่วยให้คุณพัฒนาและเติบโตในเรื่องของการงานคุณได้นะคะ หากคุณมีความเชี่ยวชาญในงานที่ตัวเองทำนะคะ ทิพย์ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ที่รับชมรับฟัง เดี๋ยวไว้มาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ